พี่เป็นดอกฟ้า แกน่ะเป็นกาฝาก
แกคงเข้าใจผิดแล้ว
อืม
สำคัญตัวเองผิดไป
ใช่
คิดว่าสูงส่งแต่หาจริงไม่ เจ้าเนี่ยต่ำเพียงดิน เปรียบไป เจ้าก็เสมือนดอกไม้ ที่คนอย่างข้าพเจ้าเนี่ยจะเด็ดเมื่อไหร่ก็เด็ดได้
น่าเกลียดที่สุด
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นได้แค่นางบำเรอเท่านั้น
ทุเรศ
ไปฝั่งนู้น อ้าวสองคนบรรพบุรุษย้ายที่ มึงโทอยู่ไม่ได้
น้อย
ยังตามกูตามกูมาอีก
ไอ้น่าเกลียด ไอ้ลุงลิง
อ้าว
แกน่ะ มันกาฝากฉันต่างหากที่เป็นดอกฟ้ามาหยามกันอย่างนี้มันยอมไหม
โอ้โหลูด ลูดลูดไปถึงรูปปั้น
บังอาจมาตบเหรอ เพราะฉะนั้น ต้องโดน
โอ้โหหลบทัน
แกเข็ดไหม
ล่อรูปปั้นเสด็จพ่อเขาแล้วโอ้โห เอ้ย
คุณพี่ก็เลย มึงเป็นผัวกู